สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขฟันธงงวดวันที่หนึ่งกันยายน สำหรับตัวเลขในคลิปนี้นะครับก็เป็น ตัวเลขที่แอดมินก็ได้สรุป จากการที่ ดูกระแสของตัวเลข ที่สำนักต่างๆ สูตรต่างๆให้มานะครับ ก็ มาสรุปได้ว่าตัวเลขที่น่าสนใจนะครับทั้งเลขชุดบนและชุดล่างในงวดนี้ น่าจะนะครับน่าจะมีตัวเลขเหล่านี้ ชุดเด่นบนนะครับ ตัวเลขชุดเน้นสามตัวก็มี สี่ศูนย์เจ็ด หกหนึ่งสี่ สี่ศูนย์เจ็ด หกหนึ่งสี่ นะครับ ส่วนชุด เด่นรองลงมาก็มี สองศูนย์เก้า สองสองเจ็ด สองห้าสี่ หกหกเก้า แปดสี่เก้า แปดเก้าสี่ แปดหกเจ็ด ตัวเลขชุด สองตัวล่างนะครับ ที่เน้นๆก็มี สามหนึ่งหนึ่งสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม ชุดรองก็มี เก้าหนึ่ง เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็เป็น อีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ ทางเลือกในการ จัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เพื่อมาลุ้นโชคกันครับ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ